สวัสดีครับนักเรียนและก็สวัสดีผู้ปกครองนะครับ วันนี้ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนระดับชั้นป .6 นะครับ เรามารู้กันในเรื่องของการใช้แรงและการรับแรงนะครับ ก่อนที่จะไป ออกกำลังกายเราต้อง มีการ อบอุ่นร่างกายนะครับ ตามครูบอยนะครับ1 2 3 4 5เปลี่ยนนะครับ1 2 3 4 5นะครับหมุนแขนนะครับ1 2 3 4 5หมุนกลับนะครับ1 2 3 4 5นะครับ เปลี่ยนแขนนะครับ1 2 3 4 5นะครับเปลี่ยนไปด้านหลังนะครับ1 2 3 4 5ดึงเลยนะครับ1 2 3 4 5หนึ่งขานะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5นะครับแบบเร่งรัดนะครับต่อไปเรามาดูทักษะของการ ใช้แรงนะครับโดยมีอุปกรณ์ ครับคือลูกบอลนะครับการใช้แรงของเราเบื้องต้นก็คือการที่เราจะโยนบอลนะครับให้สูง ถ้าอยากยิ่งสูงก็ต้องยิ่งใช้แรงเยอะๆนะครับเดี๋ยวครูบอยจะ สาธิตให้ดูนะครับ โยนไป นะครับใช้แรงในท่าที่1นะครับโยนบอล นะครับต่อไปในท่าที่2นะครับการใช้แรงโดยการผลักนะครับ ดูนะครับ ในการผลัก บอลไปนะครับ1 2ครับดูใหม่นะครับ3ครับ ท่าที่1และท่าที่2นะครับเป็นการใช้แรงโดยการโยนและการผลักดึงผลักแรงไปนะครับ ต่อมาในท่าที่3นะครับการใช้แรงโดยการดันนะครับเรามีอุปกรณ์มานะครับ เหมือนเราต้องการที่จะ ดันสิ่งของนะครับเราก็ใช้ มือนะครับกำลังแขน แล้วก็ขานะครับในการผลักดัน ดันของไปนะครับ นี่คือมือใหม่นะครับ การใช้ ผลัก หรือท่าที่3นะครับการใช้แรงโดยการดึงนะครับซึ่งก็เหมือนเรา ต้องการที่จะดึงสิ่งของนะครับ ก็ย่อตัวเล็กน้อยก็ดึงสิ่งของนั้น มาหาตัวเองนะครับ นี่ก็คือเป็นทักษะในเรื่องของการใช้แรงนะครับ และก็การผลักนะครับการดึง ซึ่งนักเรียนสามารถปฏิบัติได้นะครับ และอีกอย่างนะครับ ทักษะเหล่านี้จะนำไปสู่การ ใช้ชีวิตในประจำวันและการนำไปสู่การ เล่นกีฬานะครับได้นะครับเช่นการโยนบอลนะโยนบอลเนี้ย นะครับ ก็เป็นทักษะสู่การเล่นกีฬาแชร์บอลวอลเลย์บอล นะครับกีฬาแฮนด์บอลได้ ต่อมาการรับแรงนะครับรับแรงจากที่สูงนะครับยกตัวอย่างเช่น นักฟุตบอลที่เป็นผู้รักษาประตู ครับหรือนักกีฬาที่เป็นนักกอล์ฟนะครับในการใช้วงสวิงนะครับวันนี้ครูบอยไม่มีไม้กอล์ฟนะครับครูบอยมีแค่ลูกฟุตซอลนะครับก็จะมาสาธิตการรับแรง จากที่สูงนะครับแล้วก็การรับแรงจาก แรงส่งให้นักเรียนได้ดูนะครับท่าที่หนึ่งนะครับการรับแรงจากที่สูงเราต้อง อยู่ในฐานที่มั่นคงนะครับเพื่อที่จะรับ แรงที่จะส่งเข้ามาหาตัวเราเช่นบอลตกมาจากที่สูงนะครับเราก็รับแล้วก็ผ่อนแรงนะครับดูใหม่นะครับ รับแล้วก็ผ่อนแรงนะครับ หรือมีคนส่งบอลมาให้นะครับ ส่งบอลมารับนะครับมีคนส่งบอลมา รับนะครับ นี่คือการรับแรง ครับก็คือการ ผ่อนแรงเพื่อเข้าหาตัวเราเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของตัวเราเองนะครับในการรับแรงที่ส่งมา ครับนักเรียนก็ลองไปฝึกดูนะครับ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่จะช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายและการนำไปสู่การ เล่นเกมเล่นกีฬาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับสวัสดีครับ